ก็คือรถสามล้อเนี่ยเอาไว้ drift นะครับ The Modify โหลดต่ำนะครับแล้วจะอย่าลืมครับมันสามารถฟรีได้นะล้อฟรี เดี๋ยวพี่จะมีการทักษะนะครับทักษะในการขับนะครับ โชว์ดูนะครับว่า drift ยังไง เดี๋ยวมันจะลื่นถลายมากนะครับ ก็สวยงามมาก เห็นได้ว่าท่อด้านหลังนั้นจะเป็นท่อประปานะครับอ่า สามารถที่จะ ฟรีตลอดนะเป็นพลาสติกนะครับเป็นท่อพลาสติกนะครับที่จะ ฟรีได้ตลอดเวลานะครับเห็นได้ว่านะเดี๋ยวเราจะมีการฟรีตลอดเวลานะครับ ในการเข้าโค้ง นี่นี่คือเป็นการทักษะนะครับแต่ว่าน้องๆหนูที่ดูแล้วก็พยายามนะพยายามด้วยนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับก็ต้องฝึกฝนด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าประเภทอะไรเนี่ย
สามหล่อดิฟครับผม
สามหลอดดิบเหรอโอเคตามชื่อมันเลยนะอ๋อ
ตามชื่อมันเลยอะพี่แต่ถ้าภาษาอังกฤษก็
อ๋อ
drift trike
Drift ไฟโอ เค
Drift trike trike
ท้าย
ที่แปลว่ากัน
ยางยาง ยางประดิษฐ์ อ๋อ ก็
นั่นเป็นอะไรใช่ไหม